ทักทายสบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆ นะครับ ยามตอนเย็นที่เขากำลังจะเลิกงานกันนะครับผม สวัสดีครับ ท้องฟ้าฮอดเวลามืดครึ้มมาอีกแล้วครับ ถึงเวลามืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนะครับ เพื่อนใหม่ก็มาอาจจะงงว่า เออ นี่เขาทำอะไรนะ เขาเฮ็ดอีหยังน้อนี่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทักทายนะครับ ทักทายกับเพื่อนๆ นะครับ เหมือนเดิม ทักทายสบายดีครับผม อ่อนนุช ตอนนี้เราอยู่ถนนสุขุมวิทนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนสุขุมวิทนะครับ อ่อนนุช ตรงนี้เป็นแยกอ่อนนุชนะครับ สุขุมวิท รถวิ่งมาจากพระโขนง มาถึงตรงนี้จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นถนนอ่อนนุชนะครับ แดดอย่างคักเลยมื้อนี้ แดดแบบ โอ้โห ผมนึกว่าฝนสิบ่ตกอีกแล้ว มันแดดคักหลายครับ แต่ไม่เหมือนที่คิดไว้นะครับ ถึงเวลาก็มืดมาอีกแล้วนะครับ ถึงเวลาก็มืดมาอีกแล้วนะครับ สบายดี สวัสดีครับทุกคน ผู้ใดกำลังเลิกงานกะกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ เย็นนี้พักผ่อนนอนหลับฝันดีเนาะ ทักทายกันด้วยยิ้มจิตแจ่มใส เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยครับผม ตอนนี้เราอยู่ถนนสุขุมวิท กรุงเทพมหานครเนาะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนเข้ามาแล้วก็มีแต่ความสุขนะครับ มีแต่ความสุข แล้วก็ถ้าสิ่งใดถ่ายทอดออกไปแล้วนะครับ ที่เป็นการกระทำ หรือว่าภาพอิหยังต่างๆ ผมต้องขอโทษไว้ ณ ตรงนี้ด้วยนะครับ โดยรวมแล้วก็บ่มีเจตนาที่สิเฮ็ดให้เพื่อนบ่สบายใจนะครับ ก็สิมีบางอย่างเนาะที่เฮ็ดบ่ถูกใจบางคนเนาะครับ ก็อันนี้ก็เฮาก็เหนือจากการควบคุมของเฮาได้นะครับ แบบคนฮักมีครับ คนซังก็ต้องมีครับ คนถูกใจมี คนบ่ถูกใจก็ต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆ วันครับ ทักทายสบายดี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันครับผม สบายดี สวัสดีครับ มุมนี้ที่เราคุ้นตาดี ไปอีหลีแล้วบัดนี้ครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องจากกันแล้วในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทักทายสบายดี ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆ วันครับผม สวัสดีครับ